ทีนี้ถ้ามาดูข้อมูลค่ะปริมาณฝนสูงสุดเฉพาะวันนี้ก่อนนะคะจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติที่สถานีสะพานข้ามคลองบ้านท่าวังที่ตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงค่ะวัดได้ 205.6 มิลลิเมตรนะคะส่วนจังหวัดอื่นในภาคใต้คุณผู้ชมค่ะดูปริมาณฝนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะคะส่วนปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าพูดถึงมากที่สุดเลยเนี่ยยังอยู่ที่ตำบลควนทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวัดได้ 163.5 มิลลิเมตรรองลงมาก็คือที่ตำบลปากพูนอำเภอเมือง 160.4 มิลลิเมตรตำบลท่าอุเทนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี 148.3 มิลลิเมตรแล้วก็ที่ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี 145.5 มิลลิเมตรและตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช 139 มิลลิเมตรจะเห็นว่าปริมาณฝนนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นฝนที่ตกสะสมเนี่ยก็ถือว่าลดลงกว่าเมื่อวานนี้มากพี่ป๋องเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะบางจังหวัดอย่างนครศรีธรรมราชเนี่ยปริมาณฝนสะสมเนี่ยมากกว่า 500 มิลลิเมตรเสียด้วยซ้ำแล้วก็วันนี้
ครับ
นครศรีธรรมราชฝนลดลงแล้วนะคะ
ก็มันย้อนกลับไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนที่นราธิวาสนะนั่นก็
ค่ะ ใช่
500 กว่ามิลลิเมตรสะสมในรอบ
โอ้
24 ชั่วโมงเหมือนกัน อย่างที่บอกไปเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า rain bomb คือฝนตกหนักแล้วก็ตกแช่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายปริมาณฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับสำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงครับ โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าฝนจะลดลงแล้วกำลังอ่อนลงแล้วแต่ยังคงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งอยู่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างขณะนี้คือเหมือนกับมันเคลื่อนจากใต้ตอนบนเนี่ย
ค่ะ
ลงมาสู่ใต้ตอนล่างดังนั้นบริเวณดังต่อไปนี้คือสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่จะตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาด ใกล้กับทางเขานะครับเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งพื้นที่ลุ่มที่มักจะมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ
และช่วง